วันนี้อากาศก็ไม่หนาวเท่าไหร่ อากาศสบายสบาย ไม่หนาวมาก ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ เราทั้งทั้งหลายก็มารวบรวมกันสวดทำวัดเช้า ทำวัดเย็น สวดบทมหาจักรพรรดิพร้อมกัน เพื่อจะสร้างสั่งสมบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้น ในกาย ในวาจา ในจิตใจนี่ บุญ บุญกรรม บุญธรรมกรรมแต่ง กรรมแต่งให้เราเกิดมาได้ครบ สามสิบสอง อาการ สามสิบสอง มีเกศาเป็นต้นจนถึงมัตตะเกมัตตะลุงคัง เยื่อในสมอง ธาตุดินมี ยี่สิบ ธาตุน้ำมี สิบสอง ด้วยกันรวมเป็นร่างกายของเรานี่ดินน้ำลมไฟ ธาตุดินเป็นธาตุพ่อ ธาตุน้ำเป็นธาตุแม่ ธาตุไฟ ธาตุลมเป็นธาตุอาศัย อยู่ไม่นานมันก็ต้องจากกันไป พอลมหมดไฟก็ดับ พอไฟดับมันก็ไป จิตธาตุไม่สามารถอยู่สองธาตุได้ อยู่เหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำ เหลือแต่ให้เขาไปเผาไปฝังไป ไม่งั้นก็ให้นอนชอนชัยไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะคนเราเกิดมาเพื่อตาย พบเพื่อพราก เกิดเพื่อตาย ก่อนที่เราจะพลัดพรากจากสังขารร่างกายเราพยายาม สร้างคุณงามความดีสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้น เพราะว่าศาสนาพุทธท่านจะพูดเรื่องกรรม เรื่องกรรมอย่างหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องกรรมอย่างเดียว มันมีทั้งหมดห้าอย่าง นิยามห้า คือว่าพุทธเจ้าท่านตรัสบอกไว้ หนึ่ง เรื่องกรรม สอง เรื่องจิต สาม เรื่องธรรม สี่ เรื่องชีพ ชีพ ห้า เรื่องอุตุ อุตุคือว่าสภาพอากาศ หนาวร้อนอ่อนแข็ง หรือว่าอาหารอะไรก็เป็นอุตุ ทำให้ร่างกายธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมหมุนเวียนไป ทำให้เกิดเป็นตัวเรา เราทรงอยู่ได้ เพราะการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง เพราะการที่ไม่ตั้งอยู่กับที่มันเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง เที่ยงแท้แน่นอน แต่ศาสนาที่เขาพูดเรื่องกรรมจริงๆก็มีศาสนาเชนนะ ศาสนาเชนที่เขานุ่งลมห่มฟ้า คือว่าเปลืองกาย เดินไปแบบไม่มีผ้าเสื้อผ้าห่ม เขาก็มีตบะธรรม เขามีขันติ มีตบะธรรม มีสมาธิ ความตั้งมั่นอยู่สามารถเขาเดินได้ อันนี้ศาสนาแห่งกรรม ตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็มีจนถึงสมัยนี้ยังอยู่ประเทศอินเดียถือว่าศาสนาที่สืบทอดกันมาหลายช่วงคนจง สองพัน สามพัน กว่าปียังนับถือกันมาอยู่ แต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญาแต่ศาสนาเชนเป็นศาสนาเกี่ยวกับเรื่องกรรม เขากว่าจะได้บวชได้กว่าจะได้ เปลื้องผ้า ได้ก็ต้องทำความเพียรข้อที่หนึ่ง คือว่าทนหนาวทนร้อนได้ ข้อที่หนึ่งทนหนาวทนร้อนได้ ทนก่อทุกขเวทนาได้ สอง ทนก่อเวทนาที่ว่าดึงผมออกทีละเส้นละเส้นได้ดึงขนออกทีละเส้นไม่มีการร้องโอดอวยเข้าสมาธิ เข้าสมาบัติเลยไม่มีการ ยึดในสังขารร่างกาย ข้อหนึ่งคือว่าทนหนาวทนร้อนข้อที่สองคือว่าทนทุกขเวทนาที่ดึงผมขนออกทีละเส้นละเส้นจนหมดหัวหมดอวัยวะทุกอย่างอันนี้คือว่า ข้อที่สองข้อที่สาม คือ คือต้องเป็นผู้ที่ทนข่มอารมณ์ต่อผัสสะอารมณ์ที่มากระทบทางกระทั่ง ทางผัสสะทางอารมณ์มีผู้หญิงมายั่วยวนเท่าไหร่ก็ไม่เกิดความกำหนัดไม่มีความยินดีเลยนี่นะคือว่าสามารถมีตบะมีขันติ ธรรมข่มกิเลสไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ให้ ไปเกิด อวัยวะเข้มแข็งมาทำให้ผู้หญิงมาประเล้าประโลมก็ไม่เกิดการ แข็งขึ้นมาอันนี้คือว่า ข้อที่สามนี่ยากที่สุดสำหรับคนที่ บวชในศาสนาเชนได้ไม่ใช่บวชง่ายๆนักบวชศาสนาเชนเป็นนักบวชที่ มีสมาธิมี มีฌานมี ฌานมี สมาธิอยู่เขาเลยข่มทุกขเวทนาได้หนาวร้อนก็ไม่กลัวทุกขเวทนาก็ไม่กลัว เขามาสัมผัสมาจับมาต้องร่างกายก็ไม่มีการเข้มแข็งไม่มีความยินดีในสัมผัสอะไร เป็นศาสนาที่เขาเจริญสมาธิ ได้ตายจากชาตินั้นก็ไปเกิดชั้นพรหมนะ พรหมโลกหรือว่าเป็นนิพพานของเขาที่มันอยู่นานที่สุด ศาสนาเชนเป็นศาสนาที่ว่า เกิดตั้งก่อนพุทธศาสนาก็ได้หรือว่าคู่กับพุทธศาสนาก็ได้แต่ศาสนาพุทธหมดไปจากประเทศอินเดีย ศาสนาเชนศาสนามหาวีระก็ยังอยู่ได้ก็ถือว่าเขาเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติใน วัดข้อวัดที่ดีในการประพฤติปฏิบัติสืบต่อมาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีนี้แต่ศาสนาพุทธหมดอินเดียไปนานแล้วแต่ทุกวันนี้ก็มาเจริญทางเอเชียเรา ทางประเทศไทยประเทศพม่าประเทศ เวียดนามประเทศจีนมหายานประเทศศรีลังกาที่ตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาอยู่นี่นะ ประวัติศาสตร์มันมียังไงมันประวัติประวัติศาสตร์ตั้งแต่อดีตมันส่งปัจจุบัน ปัจจุบันส่งผลอนาคต อนาคตเป็นจะดีไม่ดีก็อยู่ปัจจุบัน เพราะทุกคนในปัจจุบันนี้ในโลกนี้คนศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่เป็นแค่ทะเบียนบ้านไม่มีการประพฤติ ไม่มีการปฏิบัติเท่าไหร่มีน้อยมาก แค่หยิบมือเดียวหรือว่า ประมาณมีประมาณไม่ถึงพันล้านคน แต่มีคนปฏิบัติไม่ถึงล้านคนเนี่ย คนที่ประพฤติปฏิบัติดีก็ไม่ถึงล้านหรือมาก ไม่มากกว่านั้น คนที่ตั้งใจปฏิบัติเป็นพุทธแท้ เรียนรู้แค่ศรัทธา แต่ตัวบุคคลไม่ศรัทธาในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า ถ้าไม่ศรัทธาในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าก็เป็นศรัทธาที่งอนแง่นคลอนแคลนเหมือนเอาไม้ไปปักที่บนขี้ดินขี้โคลนย่อมเอ็นไปตามเหตุตามปัจจัยใจ คนว่ายังไงโลกาธิปไตยก็ดึงไปทางโลก อัตตาธิปไตยดึงไปอัตตา ประชาธิปไตยก็ดึงไปทางประชาธิปไตย เลยเข้าทำหาเข้าหาธรรมาธิปไตยไม่ได้ เพราะโลกมันดึงไปเยอะไปทั้งสามส่วน หนึ่ง อัตตาธิปไตย สอง ประชาธิปไตย สาม อัตตาธิปไตย ประชาธิปไตย โลกาธิปไตย มันย่อมดึงไปมาก มีแต่ธรรมาธิปไตย เราต้องน้อมเอาธรรมมาประพฤติปฏิบัติมาสอดส่อง ดูกาย ดูวาจา ดูจิตใจของเราตั้งมั่นขนาดไหน เราเป็นพุทธะ เป็นธรรมะ เป็นสังฆะหรือยัง พระสงฆ์คือว่าพระอริยสงฆ์เป็นบุคคลสี่คู่แปดจำพวกนั่นเอง โสดามรรค โสดาผล สกทาคามีมรรค สกทาคามีผล อนาคามิมรรค อนาคามีผล อรหันตมรรค อรหันตผล นี่บุคหลุดสี่คู่แปดจำพวก ถ้าเราเป็น เป็นผู้ละสักยทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลตปมาสสามข้อก็ได้โสดาบันปฏิผลแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้คือว่าโสดาปฏิมรรค อยู่ปฏิมรรคอยู่พยายามจะ เพียรให้ถึงผลให้ได้นะ อย่างที่เราพิจารณายังโคเมกายโยละกายของเรานี่แหละ อุทังปรัตตราพิจารณาสังขารเกสาโลมานะขาทันตาตะโจจนถึงมัทธเกมัทธลุงแยกเป็นสัตว์เป็นส่วนดินสู่ดินน้ำสู่น้ำแยกเป็นสัดส่วนกันไป ธาตุดินธาตุน้ำเป็นธาตุของพ่อของแม่เราก็ต้อง เอาธาตุพ่อธาตุแม่มาสร้างคุณงามความดีธาตุลมธาตุไฟก็อยู่ในร่างกายของเรานี่เป็นธาตุอาศัยชั่วคราวจิตเราก็อาศัย ดินน้ำลมไฟอยู่ไม่นานมันก็ต้องจากกันไป อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะที่พระชักผ้าบังสกุลคนตายนี่ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งเราว่าไม่ต้องมีการเกิดการตายอีก คือว่าไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดก็ว่าได้การเข้าพระนิพพาน ไม่ต้องเกิดมารักโลภโกรธหลงอีกไม่เกิดมาเพิ่มราคะ เพิ่มโทสะโมโมหะ ก็ไปสู่ความหลุดพ้นเข้าสู่โสดามรรคโสดาผล สกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผล อรหันตมรรคอรหันตผลนี่คือว่าผลมันได้แล้ว แต่เรายังไม่ได้ผลเราต้องรับเหตุให้ดีก่อน เหตุดีผลก็ดีเนี่ย พยายามพิจารณาสังขารร่างกายเราทุกวันทุกวัน ว่าบุคคลรอบข้างแล้วก็ตายแล้วด้วย ตายไปแล้วด้วย กำลังจะตายอีกด้วย และเราท่านทั้งหลายก็ต้องตายตามเขาไปด้วย เหมือนคนดึงเชือกเนี่ย ดึงเชือกมาคนข้างหน้าก็ออกไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เราก็ใกล้ไปเรื่อยๆ คนที่อยู่ด้านหลังเราก็หนุนเรามาให้เราไปใกล้ความตายไปเรื่อย ชีวิตคนเราก็เหมือนคนสาวเชือกนั่น เราย่อมไปสู่ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นของตน พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราพิจารณาปัจเจเวกขณะห้าอย่างนี้ พิจารณาความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก พิจารณากรรมเป็นของของตน เราพยายามทำกรรมดีไว้ กรรมไม่ดีเราก็พยายามไม่ทำ หรือว่าพยายามทำให้น้อยที่สุด หรือว่าไม่ทำเลยยิ่งดี ทำให้เราเป็นผู้ที่ศีลบริสุทธิ์ สมาธิตั้งมั่น ปัญญาความรอบรู้มันก็จะเกิดขึ้น นี่แหละ พุทธเจ้าถึงสอนให้เราประพฤติปฏิบัติให้เรียนรู้กาย เรียนรู้เวทนา เรียนรู้จิต เรียนรู้ธรรมนั่นแหละ ถ้าเราไม่เรียนรู้กายแล้วก็หลงกาย หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงสิ่งต่างๆ ก็ลืมพ่อ ลืมแม่ ลืมครูบาอาจารย์ ลืมคุณของพระศาสนา เพราะศาสนามีแต่เสื่อม มีแต่สิ้นเพราะอะไร เพราะคนไม่ปฏิบัติมีแต่ศาสนวัตถุ ศาสนวิธี ศาสนธรรม ธรรมมันก็ไม่น้อมมาสู่ตนนะ มีศาสนบุคคล บุคคลก็เสื่อมไป คนนั้นคนนี้ก็เสื่อมไป แต่อย่าให้จิตใจเราเสื่อมจากบุญกุศลพยายามหมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตา หมั่นโมทนาบุญอันหมั่นอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัยจิตใจแล้วก็มีความสุข มีความเพลิดเพลินอยู่ในบุญในกุศลในบารมี ทำตัวให้สบาย ทำจิตใจให้เพลิดเพลินสนุกสนานในการฟังพระธรรม ฟังแล้วก็ฟังอีก ย้ำแล้วก็ย้ำอีกนะ เหมือนเราทำวัดเช้าเนี่ย เราจะตอกย้ำว่าเราเป็นผู้อุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์นี้ พุทธเจ้าก็จะได้มาตรัสรู้ ท่านบำเพ็ญตั้งยี่สิบอสงไขย อธิษฐานในใจทั้งเจ็ดเอ่ยวาจาอีกเก้า เป็นสิบหกและได้พุทธพยากรณ์อีกสี่อสงไขยปลายแสนมหากัป กว่าจะได้มาตรัสรู้ยากมากเนี่ย ยากข้อสุดท้ายคือว่า กิจโฉพุทธามุตปาโดเนี่ยการเกิดของพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ยากที่สุด ยากข้อที่หนึ่งคือว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก กิจฉัง กิจโฉมนุษย์ปฏิลาโภนี่การเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยากข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองกิจฉังมัจจานะชีวิจังการดำรงอยู่ของสัตว์ทั้งหลายลำบาก เหมือนสัตว์เหมือนหมาเนี่ยที่เรามาอยู่ใกล้เราถ้าเราไม่มีเรามันก็อยู่ลำบากมันก็อาจจะตายไปอาจจะไม่ได้แข็งแรงไม่มีมีเพื่อนไม่มีอะไรมันก็จะตายไปเนี่ย เนี่ยมันต้องอยู่ได้ลำบากแม้แต่เป็นนาหมาของพระเจ้าแผ่นดินก็ตามเป็นหมาของคนที่ร่ำรวยก็ตามมันอยู่สบายมันก็มีความทุกข์แบบหมาแบบสัตว์อยู่ เราก็มีความทุกข์ในการหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ย แต่ความทุกข์ของคนมันยังดีกว่า กว่าสัตว์เดรัจฉานกว่าเปรตกว่าอสุรกายกว่าสัตว์นรก ฉะนั้นพุทธเจ้าถึงว่ากิจโฉมนุษย์ปฏิลาโภการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก กิจจังมัจฉานะชีวิตตังการดำรงอยู่ของสัตว์ทั้งหลายอยู่ลำบาก ลำบากยากแค้นต้องหากินหาอยู่ต้องเป็นคนที่ต้อง ให้คนอื่นเลี้ยงให้ถ้าไม่มีคนเลี้ยงก็ล้มหายตายจากไป บางทีก็กินกันเองมั่งทำร้ายทำลายกันขัดขบกัดกันเองนะสัตว์ทั้งหลาย ย่อมหมุนเวียนเป็นอภัพสัตว์สัตว์ที่ยังทุกข์อยู่เนี่ย กิจฉังธรรมสวนังข้อที่สี่การได้ฟังพระสัทธรรมหรือว่าน้อมพระสัทธรรมมาประพฤติ ทางกายทางวาจาทางใจนี้เป็นสิ่งที่ยากนี่นะกิจฉังธรรมสวนังการได้ฟังพระสัทธรรมและน้อมมาประพฤติ น้อมไปบัติทางกายทางวาจาเป็นสิ่งที่ยากยากมากสำหรับคนปุถุชนปุถุแปลว่าผู้ที่ยังหนาอยู่ ผู้ที่ยัง ไม่พ้นจากราคะโทสะโมหะ ยังหมกมุ่นอยู่ในความทุกข์อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ยังมีรัก ยังมีโรคยังมีโกรธยังมีหลงอยู่นี่เนี่ย ปุถุแปลว่าผู้ยังหนาอยู่อันนี้คือว่าการ ได้ฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่ยากเนี่ยกว่าพระพุทธเจ้าจะได้น้อมธรรมมาสั่งสอนให้เราได้บัญญัติเป็นตัวหนังสือได้บัญญัติมาให้เราได้ท่องได้สนธยานี่ต้องใช้บำเพ็ญตั้งนานกว่าจะได้ ได้มา น้อมธรรมมาสั่งสอนนี่เป็นสิ่งที่ยากข้อที่สามข้อที่สี่กุจโฉพุทธามุตปาโดการเกิดของพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่ยากพุทธเจ้าจะไม่ได้เกิดมาพร้อมกันสององค์ สมมติถ้าเกิดมาองค์เดียว องค์เดียว พอได้องค์หนึ่ง แผ่นดินจะสูงขึ้นหนึ่งโยชน์ แล้วก็มีพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีก หนึ่งโยชน์ก็สิบหกกิโล พระศรีอริยเมตไตรก็จะมาอุบัติอีก ในองค์ข้างหน้าของเราเนี่ย ถ้าผู้ใดปรารถนา จะเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตร ยุคปัจจุบันนี้อย่าประมาทในชีวิต อย่าไปมาทในวันเวลาไปมาทในความไม่มีโลก มันสร้างสมสั่งสมบุญกุศลบารมีไว้ ต้องไปปฏิบัติทางกายด้วย ทางวาจาด้วย จิตใจที่ตั้งมั่นด้วย ไม่ใช่ปรารถนาแต่วาจา แต่ไม่เอากายมา สร้างคุณงามความดี ไม่เอาใจเกิดความตั้งมั่น มันก็ไม่ได้ แต่ต้องกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ต้องพร้อม ที่จะไปเกิดเป็นมนุษย์สมบัติ พร้อมจะเกิดเป็นสวรรค์สมบัติ พร้อมจะเกิดเป็นพรหมสมบัติ หรือว่าพร้อมจะหลุดพ้นจากโลกนี้ต้องเจริญวิปัสสนา ถึงจะเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรได้ พุทธเจ้าท่าน ถึงได้เกิดมาสร้างคุณงามความดี บุญคุณของพระพุทธเจ้าถึงมีมากมาย หาประมาณไม่ได้ เหมือน ที่วิรูปักเขเนี่ย ที่รูปักเขตอนสุดท้าย อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ พระพุทธเจ้ามีคุณหาประมาณไม่ได้ พระธรรมก็หาประมาณไม่ได้ พระอริยสงฆ์ก็หาประมาณไม่ได้ นี่แหละ คุณของพุทธเจ้ามีห้าสิบหก คุณพระธรรมมีสามสิบแปด คุณพระสงฆ์มีสิบสี่ รวมเป็นร้อยแปดพอดีเนี่ย อันนี้คุณของพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ รวมเป็นร้อยแปดพอดีเนี่ย ฉะนั้นเราก็ถือว่าเกิดมาโชคดีได้เกิดในยุคของ รัชกาลที่เก้าได้เข้าถึง การประพฤติการปฏิบัติได้เรียนรู้ได้ศึกษาให้เกิดศรัทธาให้เกิดสติเกิดปัญญาขึ้นมา ให้เกิดศรัทธาเกิดศีลเกิดหิริโอตตัปปะพหุสัจจะจาคะปัญญาอริยทรัพย์เจ็ดประการ ก็จะมีจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติทุกกับทุกกันที่เราได้เวียนว่ายตายเกิดเราก็จะไม่หลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่เราก็จะไม่หลง ใน การสร้างบาปสร้างกรรมพยายามสร้างกรรมแต่กรรมดี ท้ายที่สุดในกรรมดีเราก็ต้องทิ้งกรรมดีไปสู่พระนิพพานนี่แหละเราต้องปรารถนาและตั้งใจทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นหมั่นสวดมนต์หมั่นแผ่เมตตา หมั่นอโมทนาการอโมทนาเป็นการอโมทนาสิ่งที่ผู้ประพฤติปฏิบัติอย่างพระนี่เราโมทนากับพระพระสงฆ์ที่ได้บวชนานไม่นานก็ตามโมทนาไว้ก่อน ถึงเขา จะทำดีไม่ดีก็เรื่องของเขาแม้แต่ครูบาอาจารย์ก็มรณภาพวันนี้ก็ไปรูปหนึ่ง ที่วัดปากน้ำหลวงพ่อมังคลาจารย์สมเด็จ ท่านก็มรณภาพไปแล้วเนี่ยเนี่ยนะท่านก็ไปตาม วาระของท่านวาระท่านหมดไปก็ไปแต่ท่านเราโมทนากับบุญกุศลที่ท่านได้ทำตายคาบผ้าเหลืองก็ถือว่าเป็นสุดยอดแม้แต่แม่ชีสันทนีก็ตายในคราบแม่ขาวแม่ชีเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญกุศลออกบวชตั้งปีสามศูนย์ สามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย แต่พระท่านก็บวชตั้งเจ็ดสิบกว่าพรรษาแล้วเนี่ยขอโมทนากับ บุญกุศลที่ท่านได้บำเพ็ญได้เป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลานให้คนประพฤติบัติได้มีกำลังใจ ได้เราได้เจริญมรณานุสติว่าเราตายแล้วด้วยเขาตายแล้วด้วย กำลังตายอยู่ด้วยและเราก็ต้องตายอีกด้วยนี่เราพิจารณาว่าเราต้องตายต้องจากโลกนี้ไปหรือ ไปต่อไปอีกหน่อยครับเราก็ต้องจากไปก่อนที่เราจากเราสร้างคุณงามความดีไว้มากหรือยัง ฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าความตายเราจะถึงวันไหนความเจ็บเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจ็บวันไหน แต่เราไม่ประมาทในวันเวลามันสวดมนต์มันแผ่เมตตามันโมทนาโมทนาบุญนี่โมทนาเราก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว โมทนาในสิ่งที่คุณงามความดีนี่เป็นบุญเป็นของใหญ่เป็นของที่น่าโมทนาแต่บาปนี่เป็นของเฉพาะตนใครโมทนากับเทวทัตก็ย่อมไม่ไม่ได้แต่อาจจะจิตใจอาจเศร้าหมองแต่เป็นของเฉพาะตนท่านก็ตกนรกหนึ่งพุทธันดรเสร็จท่านก็ได้บำเพ็ญ บารมีเพื่อจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ประมาทพระเทวทัตไม่ได้นะ เพราะถ้าท่านยังมีคติที่ไปแต่เราท่านทั้งหลายล่ะ มีคติมีเป้าหมายที่จะไปหรือยัง เราจะไปสู่นรกหรือเปล่าไปเป็นเปรตอสุรกายหรือเปล่ายังไม่รู้พยายามถ้าไม่รู้พยายามสร้างกรรมดีไว้เรื่อยๆ พยายามละบาป อกุศลกรรมทั้งหมดให้หมดไปเพราะบาปนี่เป็นของเฉพาะตนนะใครโมทนาย่อมไม่ได้แต่บุญเป็นของใหญ่เป็นของที่ พุทธเจ้าท่านเห็นบุญกุศลบารมี ตั้งแต่ที่ท่านบำเพ็ญตั้งแต่ เตมีใบ เตมีใบมาถึงจนถึงพระเวสสันดรชาติสุดท้ายที่ท่านให้ทานลูกทานเมียให้ทานสิ่งต่างๆไปนี่อันนี้คือว่าให้ทาน สิ่งที่ให้ทานยากที่สุดให้ทานลูกทานเมียสิ่งที่เป็นรักที่สุด ถ้า เขาขอดวงตาก็ให้ดวงตาถ้าขอขอชีวิตก็ให้ชีวิตสามารถสละได้ ทุกอย่างได้นี่พระโพธิสัตว์ท่านปรมัตถบารมีแล้ว ท่านถึงมาทำได้ยาก มากกว่าปุถุชนที่จะทำได้เพราะปุถุชนมีการหวงแหนแต่พระโพธิสัตว์มีแต่ให้ ท่านก็เกิดใน ในตลาด พระเวสสันดรท่านเกิดในตลาดเกิดไม่ได้กำมือแกเกิดมาแบมือไม่เหมือนเราท่านทั้งหลายเกิดมากำมือแน่นเลยเนี่ย ตัวกูของกูกำด้วยทิฏฐิด้วยมานะด้วยอัตตาตัวตนแต่ พระเวสสันดรเกิดมาแบมือเกิดในตลาดด้วยไม่ได้เกิดในป่าในเขาอะไรแต่ท่านเกิดในตลาด แต่พระโพธิสัตว์สิทธัตถะเนี่ยเกิดในป่าในเขาเนี่ยท่านได้ตรัสรู้ที่ใต้ต้นโพเพราะว่า ท่านก็เกิดที่ใต้ต้นไม้เหมือนกัน พอนิพพานก็กตานิพพานที่ใต้ต้นไม้เนี่ยเนี่ย พุทธเจ้าท่านนึกว่า ท่านบำเพ็ญมามากมายขนาดไหนเพื่อจะมาโปรดท่านถึงมีปัญญาที่คุณบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาคุณคุณของพระพุทธเจ้ามีมากมายขนาดไหน เราต้องน้อมมาสู่กายวาจาใจของนึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆเหลือแต่พุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียวก็ได้ พุทโธมันก็มีธัมโมมีสังโฆอยู่ในนั้น ถ้าพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าเรามีพุทโธอยู่ในลมหายใจ หายใจเข้าก็เกิดหายใจก็ออกก็ตายเกิดตายทุกลมหายใจเราจะเห็นอานาปานสติหายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้หายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจออกสั้นก็รู้นี่ เพราะว่าความ ตายเป็นของแน่นอนความเป็นอยู่เป็นของไม่นอนแน่นอนชีวิตคนเรา ไม่นานก็พันตายไม่นานก็พันจากโลกนี้ไปก่อนที่เราจากพยายามสวดมนต์พันมันสร้างคุณงามความดีสร้างทานศีลภาวนานี่ญาติโยมทั้งหลายต้องมีทานวัตถุสิ่งของทานช่วยเหลือพระภิกษุวัตถุสิ่งของทานข้าวปลาอาหารสองธรรมทานสามให้ อภัยทานกันไปนี่ทานสามทานนี่ต้อง ให้ทานเป็นประจำ ให้ทานแล้วก็มีศีลมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขานี่ ให้ทานบ่มีศีลบ่มีเป็นปกติ ภาวนาคือว่าการพิจารณาว่าเราเกิดมาไม่นานเราก็ต้องพลันตาย เราพยายามจะพรากออกจากธาตุสี่ขันธ์ห้าสิ่งที่มีวิญญาณของคือว่าคน สัตว์ทั้งหลายที่มีวิญญาณของนี่ คือว่า เป็นโลกที่สมมติอยู่อันนี้ว่าโลกมีวิญญาณโลกไม่มีวิญญาณของคือว่ารถบ้านช่องห้องหอนี่อย่ายึดมั่นถือมั่นถ้ายึดมั่นมันก็จะเป็นเปรตเป็นผีอยู่นี่ไปไหนไม่ได้ เราพยายามอย่ายึดมั่นในสิ่งที่มีวิญญาณครองกับสิ่งไม่มีวิญญาณครองพยายามเห็นอนัตตาเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาถ้าเราเห็นอนัตตาอย่างแจ่มแจ้งเราย่อมไม่ยึดมั่น ในก้อนทุกข์ในก้อนอนิจจัง ย่อมเป็นทางออกของ ทุกขังอนิจจังเพราะอะไรเพราะเข้าถึงอนัตตาแล้วเข้าถึงความไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแล้วไม่ใช่ของที่จะเราจะยึดไป ท้ายที่สุดเราแต่เอาแต่ บุญกุศลนะบุญกับบาปเท่านั้นที่ไปสี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไปสองคนคือบาปคือบุญที่พาไปสามคนแห่คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยแห่ไปเรื่อยแห่ไปเรื่อย สี่คนหามคือดินน้ำลมไฟหามไปเมื่อใดดิน ไม่สมดุล น้ำไม่สมดุล ธาตุลมหมด ธาตุไฟก็ดับ เหลือแต่ธาตุดินธาตุน้ำ จิตก็อยู่ไม่ได้ ไปแต่บาปกับบุญเท่านั้นที่จะไป คนโบราณก็พูดน่าฟัง ให้เราพิจารณาทุกวัน ให้เราภาวนาทุกวันว่าคนเราเกิดมาเพื่อจากภพเพื่อพราก เกิดมาเราจะสร้างคุณงามความดีหรือเปล่า เราจะเพลิดเพลินหรือเปล่า เราพยายามสร้างคุณงามความดีบ่อยๆ พยายามหมั่นอนุโมทนา หมั่นสวดมนต์ หมั่นอุทิศบุญกุศลให้บิดามารดาหมู่ญาติของเราเนี่ย ให้ท่านได้บุญได้กุศลได้มีที่เราได้กระทำเพราะอะไร เพราะเรามีเนื้อหนัง มีมังสา มีดินน้ำลมไฟ มีอากาศธาตุ มีวิญญาณธาตุ มีธาตุรู้ รู้สิ่งไหนที่เป็นบุญเป็นกุศลพยายามขวนขวายไว้ ถ้าเราควรขวนขวายบุญกุศลบารมีไว้ เราก็เป็นผู้ที่ไปอยู่ที่ไหนก็มีประโยชน์ อยู่ในป่าในเขาในถ้ำก็มีประโยชน์ อยู่ที่บ้านที่ในวัดในที่ไหนเราก็เป็นพระภายใน พระภายในคือมีศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ศีลเป็นปกติสมาธิเป็นสิ่งที่ตั้งมั่น ปัญญาคือความรอบรู้นะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะที่เรามารวบรวมกัน สวดมนต์รวบรวมกันสร้างคุณงามความดีรวบรวมกัน สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในจิตของเราเนี่ย สร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นในจิต จงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญเนี่ยแผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติของเราสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความยากมีความลำบากมีความเดือดร้อนอยู่ก็ขอให้พ้นเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนนั้น ถ้าหากมีความสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน จงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ